ไอ้ถ้าให้เคโมแล้วอะ ไข้ขึ้นดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง
ตอนน้องนุ่มๆไข้ขึ้นตอนให้คีโม อันแรกเลยเราต้องกินยาพาราก่อน <laughs> เพราะว่ายาพาราเซตามอลเป็นยาลดไข้นะคะ ที่เป็นยาสามัญประจำบ้านด้วยเภสัชกรบอกเลยว่า ถ้ามีอาการเจ็บป่วยแบบเล็กๆ น้อยๆแบบนี้ยังไม่รุนแรงเนาะใช้ยาพาราเซตามอลก่อนเป็นขั้นพื้นฐานเนาะสามารถกินได้ทุก 4-6 ชั่วโมงเวลามีอาการเลยส่วนโดสเดี๋ยวลงลึกให้คลิปหน้านะคะ อันที่ 2 เลยตอนที่น้องนุ่มไข้ขึ้นเนาะก็คือจะต้อง แปะ ที่หน้าผากอะเจลลดไข้นะคะ แต่ต้อง Kool Fever เนาะแต่หนูต้องบอกเลยนะว่า พี่ๆหลาย ๆ คนเข้าใจผิดกลัวการกินยาใช่ไหมแต่ว่าไปแปะ Kool Fever อย่างเดียวอันนี้ไข้ไม่ลดนะคะ เสี่ยงชักด้วย Kool Fever เป็นแค่ตัวช่วยนะ อันที่ 3 เลยพี่ๆถ้าสะดวกไปเจาะค่าแลบนะ ที่โรงพยาบาล หรือว่าเอาจริง ๆ นั่นแหละก็ไปโรงพยาบาลให้อาจารย์หมอช่วยดูให้ว่า ตอนนี้ไข้จากการติดเชื้อหรือว่าไข้จากอะไรนะคะ จะได้แบบดูแลตัวเองได้ถูกต้อง แล้วก็ทันท่วงที ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองยมตัวเองแย่คีโมเข็มหน้าก็ยังไม่ได้รับเลย โอเคนะ ใครเข้าใจแล้วกด 3 ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย